สวัสดีครับอยู่กับเฮียมังกรนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Chicken DRop นะครับ Chicken DRop นะครับเกมเกลือๆที่เราก็รู้ว่าเกลือแต่เราจะเล่นนะครับเนื่องจากเราชอบมากๆนะฮะสำหรับเกมนี้ครับ นะวันนี้เราจะมาซื้อฟรีเกมในราคา ห้าร้อยบาทนะครับเรามีทุนมา สามพัน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอันดับแรกเรามีกลุ่มมานำเสนอนะครับนะเป็นกลุ่มดีๆนะครับที่ผมปักหมุดอยู่ในคอมเมนต์นะฮะอยู่ใน top comment เลยนะครับปักหมุดไว้แล้วนะครับเป็นกลุ่มที่แบบว่ามีแต่ให้นะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับคือแบบโคตรดีครับโคตรดี <laughs> อ่ะอ่ะต่อไปนะครับก็คือเว็บที่ผมเล่นนะคือต้องเว็บนี้เท่านั้นนะครับนะ นี่นะครับเว็บที่ผมเล่นนะครับกระทิงหนึ่งสองสามนะฮะหน้าเว็บสวยงามสดใสนะครับบอกเลยว่าไว้ใจได้เลยนะครับเอาไปดูเกมกันต่อเลยครับไปฮะมั่นใจได้เลยไป ก็ประมาณนี้นะครับเป็นเว็บที่โคตรจะดีนะจ๊ะ เออ นะไป ห้าร้อยบาทนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอเตือนเลยว่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเหมาะสำหรับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับไม่แนะนำเด็กเล่นทั้งสิ้นนะครับอาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของท่านได้นะครับอ่ะมาดูสิบฟรีเกมนะครับ ห้ามเราเลียนแบบเด็ดขาด เกมนี้นี่คือแบบว่า ปวดหัว ดูแล้วปวดหัว ไม่ค่อยได้อะไรครับนะเออมันต้องสำคัญนะครับเกมนี้ต้องใบ clover นะครับใบ clover แล้วก็เอ่อ กระถางอะไรแล้วเขาเรียกอะไร บัวรดน้ำบัวรดน้ำนะครับสำคัญสองอย่างถ้าเราได้ใบใบ clover เนี่ย เราจะได้ตัวคูณเพิ่มขึ้นนะครับเอ้ยใช่เหรอหรือใช่แล้วนะครับแต่เราได้กระถาง มันจะได้อ่าไอเนี่ยครับไอสัญลักษณ์ที่มันลงมาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย อืม ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับนะจากสองคูณสองนะครับเป็นสามคูณสามเป็นสี่คูณสี่อะไรอย่างนี้นะครับเออแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เลยนะครับ รู้สึกว่าสมล็อกก็แก๊กมากเลยนะครับอืมแล้วดูดูไม้ออก ดูครับไม่มีอะไรออกมาเลยครับอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ นี่สองคูณสองครับ ยังอยู่ที่สองคูณสองอยู่เลยก็คือยังไม่มีอะไรออกมาเลยครับคือมันน้อยมากๆอะฮะเออ ความจริงมันต้องแบบมีมีออกมาบ้างนะครับสัญลักษณ์ต้องต้องมานะฮะแต่มันไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับคนผู้ชมก็ยังไม่ได้เห็นนะครับ ก็เห็นแต่ยังเห็นแต่ความเกลืออยู่นะครับดูดีมากแค่สองบาทอะไรอย่างนี้เฮ้ย ไปเล่น เกมที่ซื้อฟรีเกมได้แบบ <laughs> บ้าบอนะฮะบ้าบอ บ้าบอมากนะครับหนึ่งฟรีเกมสุดท้ายเลยครับแล้วยังไม่มีอะไรออกมาเลยครับก็คือแบบว่าใครก็รู้ว่ามันเกลือนะครับเกมนี้ครับแต่เราก็จะเล่นนะครับนะเออ <laughs> ไม่ค่อยแตกนะเกมนี้พูดตรงๆนะครับ แต่มันสนุกนะครับสำคัญคือมันสนุกนะครับอืม โอกาสแตกในเกมอื่นจะมากกว่านะครับแต่โอกาสเจ๊งเกมนี้จะมากกว่านะจ๊ะผาผา <laughs> ไปดูเลยดีกว่านะครับอีกห้าร้อยนะครับ เนี่ยโบนัสก็ได้ปกตินะครับผมก็เลยงงว่า ไม่ฟีเจอร์มันไม่มามันเป็นอะไรอะไรอย่างนี้ครับแล้วมันก็จ่ายถูกแบบถูกโคตรๆนะครับ เนี่ยสมมุติว่าเรา bet อยู่ห้าบาทนะไม่สมมุติเราก็ bet ห้าบาทจริงๆแล้วเราซื้อฟรีเกมหรือว่าเราได้ฟรีเกมเข้ามาแหละแล้วเราแตกรอบละสองบาท เราต้องแตกกี่รอบอ่ะถึงจะได้คือนั่นน่ะสินะสามบาทเห็นไหม เออแล้วเนี่ยศูนย์จุดเจ็ดห้า คือรายการจ่ายมันค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อยคือ น้อยอะครับไม่ใช่ค่อนข้างน้อยคือน้อยน้อยเลยครับนะ เออแล้วฟีเจอร์ก็แค่ ไม่มา เนี่ยไม่มา <laughs> แต่เราก็ยังยังจะเล่นนะครับเราชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเออ โบโอ้ เนี่ยไม่มีสัญลักษณ์แบบว่าเอฟเฟกต์ออกมาเลยนะครับนะไม่มีออกมาเลยนะครับ โล่งโจ้งนะครับโล่งโจ้งนะครับนี่เพิ่งได้สามสิบเจ็ดบาทจากห้าร้อยนะครับสามสิบเจ็ดบาทเอง ก็คือถ้ามันมีสัญลักษณ์ออกมาเนี่ยคือว่ามีเอฟเฟกต์ออกมานะครับน่าจะ น่าจะสนุกกว่านี้นะครับน่าจะได้ลุ้นกว่านี้ก็คือแต่เอฟเฟกต์ออกโคตรยากนะครับออกโคตรยากจริงๆนะครับ ที่ผู้เล่นนะออกนี่ไงฝักบัวเพิ่งมานะครับเพิ่มเป็นสามคูณสามนะครับอืม เนี่ยแล้วดู อู้สิบสองบาทฮะ จากเงินซื้อเงินมาห้าร้อยนะครับเอาเงินซื้อมาห้าร้อยนะครับนะ เพิ่มมาสิบสองบาทนะครับ เนี่ยสามคูณสามนะครับ อืมยี่สิบห้าบาท เพิ่งเห็นยี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็ได้แค่นั้นแหละจบแล้ว อืม ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมครับมีแค่นี้เลยโอ้โหดูดิดูดิ อือ รอบนี้ได้เห็นสามคูณสามนะผมเคยได้สูงสุดนะคือสี่คูณสี่แค่นั้นเองนะครับคือแบบว่าน้อยเกินนะครับ เออจนเกิน นะครับ อือแล้วดู โบะอ๋อสีฟ้าเออ สัญลักษณ์ข้อถูกนะครับแล้วดูได้มาแค่ร้อยเดียวครับซื้อมาห้าร้อยได้ร้อยเดียวโอ้โห โอ้โหอีกรอบหนึ่งแล้วกัน มาดู อือหือ นะครับคนอื่นอาจจะขายแตกนะครับผมขายฮาครับขายขำครับเล่นขายขำนะครับ ขำแห้งๆ <laughs> ไป โอ้โห ไม่มีสัญลักษณ์อะไรออกเลย ฝักบัวไม่มา clover ไม่มานะครับใบ clover เนี่ยเพิ่มตัวคูณเลยนะฮะเออ แต่คือแบบฝักบัวก็เพิ่ม ไอ้อะไรล่ะจัตุรัสนะครับนะสามคูณสามสี่คูณสี่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มาเลยครับนะ ผมอยากจะกดข้ามไปเลยนะครับ จนกว่าจะได้ ไม่มาอีกแล้วครับ ไม่มีสัญลักษณ์อะไรโผล่มาเลยนะครับไม่ได้ตังค์เลยนะครับห้าร้อยผมนี่คือแบบ มันเป็นหมันไม่มีอะไรเลย ดูดิสัญลักษณ์คือแบบ แหกตัว ดูนะไม่มีออกฝักบัวไม่มีอ๋อ แล้วยังไงอ่ะ ผมลองไปหมุนดูดีกว่าครับลองไปหมุนดูสิมันจะเป็นยังไงมันยี่สิบเอ็ดบาทอะซื้อฟรีเกมมายี่สิบเอ็ดบาทบ้าหรือเปล่า หมุนสิบบาทนะมาดูดิ เป็นยังไง หมุนสิบบาทได้เจ็ดบาท อืม อืม สองบาท เจ็ดบาทห้าสิบ ผมว่าหมุนเอาน่าจะมีสิทธิ์มากกว่านะครับนะมีสิทธิ์คุ้มมากกว่านะครับ ดูจากสภาพแล้วเนี่ยสิบบาท อัตราการจ่ายค่อนข้างแพง สำหรับวิธีหมุนนะ ไม่แพงแล้วแหละถูกมากมากเลยกระจอกเกิน สิบสองบาทสิบสี่บาทโอ้โหโอ้ยฝักบัวมาเฮ้ยมีเป็นอะไรวะ กินฝักบัวมาทำไม แค่เนี้ย เออยี่สิบห้าบาท แค่นี้โอ้โห เอออ่ะ รอบนี้ครับพันหนึ่งนะครับเมื่อกี้ฝักบัวมาสองอันต่อกันเลยไม่น่าเชื่อเป็นไปไม่ได้เฮ้ยรอบนี้ได้ห้าอันครับโอ้ว้าว วันนั้นห้าอันแล้วไงต่อ สิบห้าฟรีเกมครับโอเค ไหน ไหนมีอะไรไหม ขอหน่อยสิ โอ้โห อือหือ ไม่มีอะไรออกมาเลยครับ คือแบบว่าเราอ่ะ ต้องพึ่งฝักบัวแล้วก็ไบโคเวอร์ครับแล้วก็ พึ่งดวงล้วนเลยนะครับแต่มันไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับเงียบกริบ โอ้ โอ้ โอ้แย่ครับ เฮ้ยไบโคเวอร์มาเฮ้ย คูณสองครับ ไปคูณสองทั้งหมดครับต้องการ ฝักบัวล้วนๆตอนนี้ฝักบัวล้วนๆเลย เอามารดน้ำต้นไม้หน่อย ฝักบัวอุ้ยมาแล้วสามคูณสามนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ไม่น่าเชื่อนี่คูณสองไปโอ้ยยี่สิบห้าบาทเองเหรอวะ เฮ้ยฝักบัวมาอีกครับอุ้ยสี่คูณสี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับไปต่อเนื่องครับ อุ้ยดีห้าสิบบาท มันจะแพงกว่านี้ไม่แพงครับไม่แพงครับ มาอีกไหม ยังไม่มาครับ ขอฝักบัวหน่อยดิโอ้โหคูณสองโอ้ร้อยเดียว อือหือ เอ้ย ยังไง เอ้ยยังไงไม่มีอะไรออกมาเลย เฮ้ยโอ้โหคูณสองนี่เหรอ นี่ร้อยหนึ่งเออร้อยเดียวอีกแล้ว ร้อยเดียวอีกแล้วเหรอเพื่อน โอ้โห โบะโอ้ยสองร้อยสี่สิบเว้ย อู้ สวย เฮ้ยนายโอ้โห กว่าจะเห็น กว่าจะเห็นสัญลักษณ์นี้โอ้โหโคตรนาน โอ้โห โอ้โหไม่มีอะไรออกเลยโอ้โห กระปอยนี่ร้อยยี่สวยเพื่อน อืมสี่บาทแพงจัดเฮ้ยไปคูณมาโอเคคูณสาม นี่ไงสามร้อยหกสิบโอ้ยคุ้มแล้วเว้ย รอบนี้โอ้ไปคูณมาอีกเว้ยอุ้ยจ้ะ คูณสี่แล้ว คูณสี่แล้วจ้า นี่ไงสองร้อยอ่ะเพื่อนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยซูเปอร์เลยครับซูเปอร์เลยครับโอ้โหห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทครับ เออ อย่างนี้สิอย่างนี้สิพวกนี่สองร้อย นี่ ไหนไปครับสองร้อยบาทครับเออ ค่อยอย่างชั่วครับ เปิดไป โป๊ะโอ้โหร้อยเดียวเหรอร้อยเดียวเหรอ น้อยเกิน อ๋อ ไม่มีสัญลักษณ์ออกมาเลยนะ ผมอยากได้ฝักบัวเพิ่มนะครับ ให้มันเป็นสักห้าคูณห้านะครับ แต่ตอนนี้สี่คูณสี่แล้วก็ตัวคูณคูณสี่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ อือหือน้อยๆจัดสัญลักษณ์เปลี่ยนมาไม่สวยเลยนะครับ โอ้ โอ้เหลือสองฟรีเกมแล้ว อันนี้ได้มาพันแปดแล้วสองพันหนึ่งแล้วครับกำไรแล้วนะเออเมกาไปครับนี่ครับก้าสามร้อยบาทนะครับเมกาเยอะเกิน สามร้อย เฮ้ย อือหือสองร้อยเองเหรอ ไอ้แค่สองร้อยเองเหรอเนี่ย รอบสุดท้ายครับ โบกบายไม่มีอะไรเลยเปลี่ยนสลัดดีๆหน่อยโอ้สีฟ้าร้อยเดียว บุญมีแต่กำบังอ่ะเออไม่เสร็จมาครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะครับนะอ่าโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ